ทำอย่างไรถึงจะผ่านหลักเกณฑ์ โฆษณาในสตรีมหรือคลิปวีดีโอ Reels ไอเจตรวจบัญชีสวัสดีครับมื้อนี้ผมกะสิพามาเบิงหลักเกณฑ์หรือกฎเกณฑ์ ในการสร้างคลิปวีดีโอ Reels จะให้ผ่านสร้างรายได้นะครับผมขั้นแรกเนาะเฮาก็มาที่หน้าโปรไฟล์ของเฮาก่อนนะครับผมหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ มาที่เราจะมาดูที่หน้าโปรไฟล์ เลือกคำว่าจัดการระบบหรือ Dashboard นะครับผมไปที่ครับผมคลิกเลือกนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบน มาที่เครื่องมือแถบเครื่องมือการสร้างรายได้ การสร้างรายได้เรามาดูที่ยังไม่พร้อมใช้งานเครื่องมือของเรานะครับ โฆษณาในสตรีมหรือคลิปวิดีโอ Reels เราก็มาเลือกตรงนี้ แล้วเราก็มาดูที่หลักเกณฑ์นะครับ หลักเกณฑ์หรือคุณสมบัติ ครบตามเกณฑ์ต่อไปนี้นะครับผม ก็คือ Facebook ของเรานี้ต้องมีกลุ่มเป้าหมายจำนวนผู้ติดตามขั้นต่ำ ห้าพัน คนขึ้นไป ห้าพัน คนนะครับ แล้วก็หลักเกณฑ์ตัวที่ สอง ก็คือการรับชมวิดีโอแบบ on demand หรือวิดีโอถ่ายทอดสดอย่างน้อย หกหมื่น นาทีนะครับ เกณฑ์ตัวที่ สาม ก็คือคุณได้แชร์วิดีโอที่เข้าเกณฑ์ ห้า รายการขึ้นไป หรือถ่ายทอดสด ห้า ครั้งขึ้นไปในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาสำหรับ สาม หลักเกณฑ์นี้นะครับ สาม กฎเกณฑ์นี้เราต้องผ่านก่อนนะครับ ถึงจะเปิดสร้างรายได้คลิปโฆษณา